เที่ยงคืนแล้ว เสียงเพลงไทยแว่วมาจากไหน เอกได้รับหุ่นละครเล็กเก่าของปู่เป็นมรดก เขาชอบความสวยงามของมันจึงนำมาตั้งโชว์ในห้องนอน แต่แล้วเรื่องแปลกๆก็เกิดขึ้น ทุกเที่ยงคืน เอกจะได้ยินเสียงดนตรีไทยแว่วมาเบาๆ และเมื่อตื่นเช้า หุ่นจะขยับไปจากที่เดิมเสมอ คืนนี้เขาจึงแอบตั้งกล้องไว้ดู พอถึงเที่ยงคืน เสียงเพลงก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หุ่นละครเล็ก เริ่มขยับเอง เชือกที่เคยห้อยนิ่งกลับตึงขึ้น ร่างของมันลอยขึ้นกลางอากาศ แขนขาเริ่มร่ายรำอย่างน่าขนลุก ใบหน้าที่ยิ้มแย้มกลับดูเหมือนกำลังแสยยิ้มใส่กล้อง เอกที่แอบดูอยู่ ตัวแข็งทื่อด้วยความกลัว จู่ๆหุ่นก็หันขวับมามองเขาโดยตรง ก่อนจะพุ่งเข้ามาใส่ กล้องตกกระแทกพื้น ภาพดับไป